นิดภัทริฐาธรรมาชานนท์ค่ะ วันนี้นิดจะมาบอกเล่าความประทับใจที่มีต่อผลิตภัณฑ์ของ เลกาซี่ ค่ะ ตัวนิดเองเข้าโปรแกรมรีบอร์นมาด้วยปัญหาสุขภาพค่ะ นิดมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้อเบียดเส้นประสาทในกลุ่มโรคของออฟฟิศซินโดรมค่ะ ก็คือมีอาการชาตั้งแต่บริเวณต้นคอจนถึงปลายเท้าเลย คือชาทุกส่วนของร่างกาย นิดก็รักษาตัวเองมาหลายวิธีละมาหลายเดือนอยู่เหมือนกันเนาะ จนกระทั่งช่วงโควิดครั้งที่2อะค่ะ คุณหมอที่ดูแลอยู่ก็บอกว่าเนี่ยมันมาหากันยากแล้วเนาะอะไรเงี้ย เราลองมาวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงกันดูนะ ส่วนหนึ่งก็คือการที่คุณมีน้ำหนักตัวเยอะขึ้นมากๆเลย ก็เลยทำให้เกิดการอักเสบ ลองไปควบคุมน้ำหนักดูอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบพยายามลดเองก่อน แต่ลดไปลดมาก็คืออ้วนขึ้นเฉยเลย เราเอาไงละทีนี้ ก็เลยแบบลองทักหาเพื่อนดู ก็เลยไปถามคิมกันนุ้ย เฮ้ยแกเนี่ยหมอให้ฉันต้องลดน้ำหนักวะอะไรเงี้ย มีอะไรแนะนำเราไหมอะไรเงี้ย นุ้ยก็เลยบอกเฮ้ยเนี่ยเรากำลังทำโปรเจกต์ที่เรียกว่าโปรเจกต์ไขมันแลกเงินอยู่ แกสนใจไหมล่ะ ลดแล้วได้เงินด้วยนะอะไรเงี้ย เราลองดูสิ นุ้ยก็เลยแนะนำให้เราเข้าโปรแกรมรีบอร์น ตอนที่เราเริ่มรีบอร์นเดือนแรกค่ะ เราเริ่มต้นน้ำหนักอยู่ที่ 59.5 ผ่านไป1เดือนหายไป6กิโลจ้า 6กิโลเฟซแทบแตกบอกเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เราได้คือสุขภาพเราดีขึ้นค่ะ อาการชาต่างๆเนี่ยก็หาย 100% เลย อีกอย่างหนึ่งคือหุ่นดีขึ้น มีคนทักมากขึ้น แล้วก็ได้เงินคืนด้วยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แบบดีใจที่สุดแล้ว นอกเหนือจากนี้เนาะ พอเราหุ่นดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น คนที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นสามี พ่อแม่ ก็อยากสุขภาพดีตาม เราก็ได้แนะนำให้ทุกคนในครอบครัวได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ เลกาซี่ ค่ะ และอย่างตัวแฟนเองเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน เพราะเริ่มมีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะ เขาก็มาเข้าโปรแกรมรีบอร์นด้วย เขาก็สามารถทำให้สุขภาพดีขึ้น แล้วก็หุ่นเปลี่ยน สามารถเปลี่ยนจากไซส์ 36 มาเป็น 29 ได้ในระยะเวลา 3 เดือนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีซิกแพคมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าวันนั้นเราไม่ได้เจอ เลกาซี่ เราก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไง สุขภาพของเราจะเป็นยังไง แล้วลูกๆของเราจะอยู่ยังไง ขอบคุณ เลกาซี่ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้อาการที่เกิดจากความเสื่อม เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆที่สามารถเปลี่ยนไขมันมาเป็นเงินให้กับเราได้จริงๆ ขอบคุณค่ะ